คงจะเป็นอย่างนี้ละมั้งที่เป็นความสุขของคนที่ปลูกผักสวนครัวนะคะ แล้วก็เห็นมันเจริญเติบโตนะคะ อย่างอันนี้ก็แบบว่า <laughs> มันงามเนาะ แล้วก็มีใบใหม่แตกออกมาด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะ นี่จะเห็นอย่างได้ชัดเลยว่าเขางามขึ้นนะคะ และที่สำคัญวันนี้ที่อยากจะมาอวดทุกคนก็คือ สโนว์พีนะคะ ไม่รู้เห็นกล้องมันจะเห็นชัดไหมเนาะ อันนี้นะคะ อาจจะเห็นไม่ชัด แต่ต้นนี้เห็นชัดนะคะ เริ่มขึ้นแล้วค่ะทุกคนดีใจมาก อันนี้เป็น สโนว์พีบ้านเราเป็นอะไรนะ ถั่ว ถั่วลันเตาปะ นี่นะคะ เพิ่งจะเห็นมันงอกขึ้นมาวันนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้รดน้ำต้นไม้ไป แล้วอันนี้เป็น อ่า เป็นถั่ว ถั่ว เป็นถั่วเหลืองอะทุกคน มันเหมือนถั่วฝักยาว แต่ว่ามันเป็น มันเป็นฝักสั้นแล้วก็ <laughs> เป็นสีเหลืองนะคะ ก็อันนี้ก็กำลังจะขึ้นมา แต่ว่าไม่อยากจะไปแหวกเขาให้เขาเด้งขึ้นมาเองนะคะทุกคน โอ้ยดีใจมากเลยอะ